ช่วงหอกระจายข่าวข่าว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะในเดือนมิถุนายนนี้สบายดีทีวีขอนำเสนอ รายการแซ่บสนั่นจอ รายการใหม่แกะกล่อง ที่จะมาทำให้แฟนรายการทุกคนเพลิดเพลินไปกับเสียงเพลง และสนุกสนานไปพร้อมกับเคล็ดลับเรื่องราวสารพัดสารพันที่จะทำให้คุณต้องอึ้งทึ่งและนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน โดยได้สอง วี เจ สุดแซ่บ วี เจ ฮิมสบายดีทีวีและ วี เจ หลีแชร์สบายดีทีวีมารับหน้าที่ดำเนินรายการพร้อมขันอาสาหาเรื่องราวและเกร็ดเคล็ดลับดีๆมาเสริมให้คุณผู้ชมถึงบ้านทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีดูท่างานนี้สอง วี เจ สุดแซ่บจะปลื้มจิตปลื้มใจไม่น้อยเมื่อคุณศุภชัย นิลวรรณกรรมการผู้อำนวยการธุรกิจเพลงบริษัท อาร์ เอส จำกัดมหาชนได้มาเยี่ยมให้กำลังใจถึงสตูถ่ายงานแถมบอสยังยินดีที่ได้ทั้งคู่มาร่วมงานกับครอบครัวเพลงสบายดีทีวีค่ะ
สวัสดีครับนะฮะผม วี เจ หิมสบายดีทีวีครับ
และ วี เจ รีแชร์สบายดีทีวีจ้า
รายการใหม่ของพวกเราที่จะมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักมีชื่อว่าแซ่บสนั่นจอและวันนี้เนี่ยนะฮะพวกเราสองคนก็จะมีรายการนะครับที่จะอัปเดตเพลงโดนๆนะครับเหมือนเดิมให้กับคุณผู้ชมครับ
สนั่นจอว้าว ค่ะ อืม และความเคลื่อนไหวของศิลปินอาสยามด้วย และที่สำคัญเราจะมีเกร็ดความรู้เป็นเคล็ดลับมาฝากคุณผู้ชมทุกๆวันเลย
ถูกต้อง ครับผมและที่สำคัญเลยนะฮะเราก็จะมีเรื่องราวนี้เลย
อืม
นะครับผมเรื่องราวรอบตัวครับที่จะทำให้คุณรู้แล้วต้องทึ่ง
อืม อึ้ง
อึ้งเสียวเหวียวเลยทีเดียว
แน่นอนที่สุดทุกๆวันเจอเราสองคนได้นะคะ
ครับผม
ตั้งแต่บ่ายโมงตรงถึงบ่ายสองโมงครึ่งค่ะ
ครับผมยังไงก็ติดตามรายการของพวกเราด้วยนะครับรายการใหม่น้องใหม่มาแรงครับผม
แซ่บแน่นอน
สนั่นจอแน่ๆกับแซ่บสนั่นจอ
เย้ โอ้ยแซ่บมากเลยอะ
มาต่อกันด้วยภาพบรรยากาศเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงเมื่อไหร่จะไว้ใจได้เสียทีเพลงช้าแนวดราม่าของเส้นเล็กวงดนตรีห้าหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงโดยครั้งนี้ทีมงานได้ยกกองไปถ่ายทำกันที่คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีคลองหกมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เราได้นักแสดงหนุ่มหล่อมาเซอร์สไตล์เด็กแนวมารับบทบาทเป็นนักศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์ผู้ที่มีรักเดียวใจเดียวและอีกหนึ่งนักแสดงที่มาเติมเต็มเรื่องราวในมิวสิกวิดีโอเพลงเมื่อไหร่จะไว้ใจได้เสียทีให้ครบถ้วนสมบูรณ์ก็คือสาวน้อยคนนี้แหละค่ะเธอมาเพื่อปั่นหัวหนุ่มๆให้หลงรักก็หน้าตาน่ารักซะขนาดนี้จะไม่ให้รักได้ยังไงใช่ไหมล่ะคะหนุ่มๆมาหลอกให้เขาหลงรักแล้วก็หักอกเรื่องราวดราม่ารักคุดทั้งหมดจึงเกิดขึ้นแต่จะจบลงยังไงนั้นคุณผู้ชมต้องติดตามชมในมิวสิกวิดีโอเพลงเมื่อไหร่จะไว้ใจได้เสียทีของเส้นเล็กทางช่องสบายดีทีวีเร็วๆนี้ค่ะ
เมื่อไรจะไว้ใจได้เสียที ถ้าอยากให้ไว้ใจแล้วทำผิด เพื่ออะไรเจ็บจนใจฉันกลัวเมื่อไรจะแก้ไขเรื่องที่ทำ
วันนี้เวลาของหอกระจายข่าวก็หมดลงแล้วนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
ไม่นอกใจ